มาให้กำลังใจกันพี่ๆน้องๆนะคะ ลองกิฟ พี่หมอ น้องต้งสารวัตรหญิง นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ พี่ชุนะคะแล้วก็พี่เล็กพี่ป้อม พี่เล็กพี่ป้อมนี่ก็โชคดีนะคะมีโอกาสได้ร่วมงานกันทั้งที่กองวิจัยแล้วก็ที่กลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลก็คือตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะคะไปช่วยงานตาไปช่วยงานหมอไปช่วยงานอยากไปอยู่กับไปช่วยตอนนั้นเป็นผู้กำกับอยากไปช่วยงานผู้กำกับนะคะก็ไปจนได้นะคะแล้วก็ยังมี ในส่วนของ พี่ที่ เกษียณไปแล้วก็มีนะคะมีพี่แดงนะคะพี่แดงก็มากับพี่ต้อยนะคะสละเวลามานะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะเพื่อน บดินทร์เดชานะคะม.ปลาย เหลืออยู่แค่คนเดียวค่ะเพื่อนเดียว <laughs> ในแก๊งนี้มีกันอยู่2คนนะคะก็คือ ต่างก็มีครอบครัวกันไปแล้วแล้วก็ไม่สะดวกที่จะมานะคะต้องบอกเลยว่าที่มาทุกท่านที่มาอยู่ในงานนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าไม่สนิทแล้วก็ไม่สำคัญจริงๆนะคะไม่ได้เข้ามาในงานนี้นะคะ แล้วก็ยังมีนะคะมีน้องๆที่ตอนที่สมัยเอ๋อยู่ที่สำนักงานท่านอดุลก็มานะคะ นุแล้วก็พาภรรยามาด้วยภรรยา พี่นุเนี่ยก็ไม่ค่อยออกงานนะคะวันนี้ก็มาค่ะขอบคุณมากเลย แล้วก็ไหนมีใครออกมีน้องๆที่พอทอนี่ไม่ได้เลยลืมไม่ได้เลยออกมีศิษย์เก่าพอทอก็มีน้องภาคน้องภาคก็เคย ทำงานด้วยกันแล้วก็เพิ่งย้ายไปอยู่อีกงานหนึ่งนะคะเพื่อความก้าวหน้าก็ไปอยู่งานความชอบแล้วก็มีน้องๆที่พอทอมากันเกือบหมดทุกคนเลยก็ขอบคุณมากมีบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นจากผู้กองเป็นสารวัตรก็มีด้วยนะคะก็ ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อกี้คุณแม่ก็พูดไปแล้วพูดซ้ำอีกที นะคะ ป้ามดนะคะป้ามดก็เป็นกำลังสำคัญเลยให้กำลังใจในการทำงานแล้วก็ลุงของน้องหนึ่งนะคะน้องหนึ่งแล้วก็น้องนุชนะคะแล้วก็ น้องหนึ่ง and friends เพื่อนมาด้วยหลายคนค่ะขอบคุณค่ะครอบครัว น้องเกลแล้วก็น้องปรินนะคะค่ะ มีใครที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงอีกไหมคะ น่าจะหมดนะคะยกมือ พี่พีขอโทษนะคะบัง พี่พีค่ะพี่พีอนุชาพี่พียืนหน่อยค่ะ จริงๆก็นะคะก็เป็นญาติที่สนิทกันที่ว่า จะบอกว่าญาติก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็มานะคะมีเป็นตัวแทนญาติมากับลูกสาวนะคะน้องแพทนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่าน ค่ะ
ข้างหลังอีกคนหนึ่ง
อ้าว สวัสดีนะคะสวัสดีนี่ก็ ช่วยงานได้เยอะเลยแล้วก็นอกจากช่วยงานในหน่วยแล้วก็ยัง ไปสนับสนุนชสทด้วยแต่ไม่ได้เอาเวลาราชการไปนะคะลาไปค่ะ เขาลาไปนะคะ
คือน้องไปช่วยงานเวลาเราออกทริปนะคะ แล้วน้องน่ารักมาก ตอนสมัยเป็นผู้กอง เราก็บอกเขานะผู้กองปริมเขาก็งงเฮ้ยแพ้ตำรวจเลยเหรอ คือเขาไม่เหมือนตำรวจอ่ะเขาดูแลทุกคนแบบเหมือนญาติผู้ใหญ่อ่ะ ดูแลพี่หนุ่ยคะเดี๋ยวปริมไปนั่นนะไปนี่นะเดี๋ยวเอาถุงเก็บขยะในรถเดี๋ยว คือเขาทำเหมือนปกติ แล้วทุกคนก็งงเอ๊ะตำรวจเหรอ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นี่ไม่ได้ว่าใครนะ หมายถึงน้องเขาแบบเขาไม่ถือตัวไงเขาน่ารักมากอ่ะ ซึ่งทุกคนก็ชื่นชม
ตอนที่ยังไม่เกษียณเนี่ยก็ถือว่า เป็นเลขาเป็นมือขวาของเอเลยเพราะว่าในการทำงานของตำรวจเนี่ยถ้าตอนที่เราเป็นผู้กำกับเนี่ยเลขาก็คือสารวัตรจะเป็นตัวหลักเลย ซึ่งก็คือสารวัตรธุรการนะคะเหมือนเป็นแม่บ้านพ่อบ้านของกองปราบเลยก็จะเป็นเรามีอะไรเราก็จะโอเคทำอย่างนี้นะมอบนโยบายลงไป คนนั้นก็จะไป มอบหมายไปถ่ายทอดคำสั่งของเรากับน้องๆที่อยู่ในทีมนะคะ วันนี้ก็มาด้วยแล้วก็เอก็ ขอร้อง พี่แดงช่วยเตรียมหน่อยนะ แกก็เตรียมมาละ สองหน้ากระดาษ A4 ค่ะเพื่อไม่ให้แกเตรียมมาเก้อนะคะขอเชิญพี่แดงเลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตใช้โพยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของท่านรองเอ๋นะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ ดิฉันขอแสดงความยินดี แล้วก็จากใจจริงแทนทุกท่านนะคะ คือ ที่วันนี้ ที่พวกเรามาร่วมแสดงความยินดีทั้งหมด ทุกท่านนี้ เพื่อที่ เป็นการเลื่อนตำแหน่งใหม่ของท่านรองเอ๋นะคะ ซึ่งเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของอาชีพราชการใช่ไหมคะ แล้วก็ ซึ่งเป็นความก้าวหน้าที่ ในการทำงานของข้าราชการเราเนี่ยก็คือถ้ามีได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของครอบครัวและก็ของตัวท่านเองนะคะ อันนี้ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านน่ะ รักลูกน้องมาก มอบความจริงใจดูแลลูกน้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงานเลื่อนขั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆดูแลลูกน้อง ความเป็นอยู่ หลายๆอย่างนะคะคือ แล้วก็ ลูกน้องต้องการอะไรก็ ดูแลหมดเป็นที่พึ่งพิง เป็นที่พึ่งพิงของน้องๆไม่ว่าน้องๆจะมี ความทุกข์หรือมีอะไรปรึกษาท่านท่านก็จะให้คำดูแลให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำในสิ่งที่ดีๆนะคะ